ทันใดนั้นนะคะ ทุกๆคนก็เลยอยากจะหาคำตอบว่า เฮ้ย ปลามีนิ้ว แล้วนิ้วของเธอทำอะไรได้บ้างล่ะแบรี่ Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย Barry the Fish with Finger นะคะ เป็นเจ้าปลาค่ะที่มีความพิเศษ เพราะว่ามันมีนิ้วมือด้วยนะคะ แล้วมันมีนิ้วมือไว้ทำอะไร แล้วมันจะใช้ประโยชน์ได้หรือเปล่า ไปดูรีวิวกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับหนังสือ Barry ปลามีนิ้วนะคะ เรามาดูข้างในกันเลยค่ะ เริ่มเรื่องมานะคะ ก็คือเจ้าฟัฟฟี่ตัวนี้ค่ะ เป็นปลาปักเป้านะคะ ที่สามารถที่จะเป่าฟองออกมาเป็นรูปอะไรก็ได้ค่ะ ตอนนี้นะคะมันเป่าฟองออกมาเป็นวงกลมสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะคะ ให้เพื่อนๆเล่นตอนนี้มันกำลังทำการแสดง bubble show กันอยู่ โดย bubble ที่มันเป่าเนี่ยเพื่อนๆไม่เคยเห็นจากที่ไหนเลย มันเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์มากๆ จนกระทั่งมีปลาตัวหนึ่งค่ะ ชื่อว่าแบรี่นะคะ แบรี่ไม่ใช่ปลาธรรมดา มันเป็นปลาที่มีนิ้วนั่นเอง ทันใดนั้นนะคะ ทุกๆคนก็เลยอยากจะหาคำตอบว่า เฮ้ย ปลามีนิ้ว แล้วนิ้วของเธอทำอะไรได้บ้างล่ะแบรี่ บอกพวกเราหน่อย เพื่อนๆนะคะ เริ่มตื่นเต้นกับนิ้วของแบรี่ แบรี่ก็บอกว่า นิ้วเหรอ นิ้วก็เอาไว้วาดรูปไงล่ะ หรือว่าเอาไว้ถัก knitting หรือว่าเอามาตัดกระดาษก็ได้นะ หรือว่าเอาไว้เล่นหุ่นนิ้วไงล่ะ แต่ว่าสิ่งที่เจ๋งที่สุดสำหรับการมีนิ้วก็คือ เอาไว้เล่นจักจี้ยังไงล่ะ โอ้ เพื่อนๆก็สนุกกันใหญ่เลยนะคะ เจ้าปลาเนี่ยไม่เคยสนุกแบบนี้มาก่อน มาเร็วฟัฟฟี่ มาจอยกับพวกเราเร็ว แบรี่ชวนแต่ว่าฟัฟฟี่ไม่ต้องการที่จะไปเล่นด้วยหรอก ฟัฟฟี่รู้สึกว่าเศร้ามากๆ ไม่มีใครอยากจะดูการแสดง bubble ของฉันแล้ว ฉันเกลียดแบรี่ปลามีนิ้วมากเลย มันโง่มากๆ ขณะที่เจ้าฟัฟฟี่นะคะ อยู่ตามลำพังตัวเดียว เจ้าปลาตัวอื่นๆนะก็ใช้เวลาที่เล่นด้วยกันอย่างสนุกสนานเลย แต่ทันใดนั้นแบรี่เนี่ยก็ได้ยินเสียงแปลกประหลาด ได้ยินเสียงที่ดังมากๆเลย แล้วก็มีเงาใหญ่มามากๆ ที่ปกคลุมท้องทะเล โอ้ไม่นะโอ้ไม่ เจ้าปลาร้องนะคะ เจ้าฝูงปลาร้อง มีอะไรก็ไม่รู้ตกลงมาในน้ำหูแล้วมันกำลังจะมาทับเจ้าฟัฟฟี่ เฮ้ย เร็ว แบรี่ร้องตะโกน ว่ายออกมาเร็ว แต่ก็ไม่ทันแล้วแหละ กล่องใหญ่นั้นตกลงมากระแทกตรงที่เจ้าฟัฟฟี่อยู่พอดี เฮ้ย แล้วก็เกิดเสียงดังลั่น โอ้ ช้าเกินไปแล้ว เจ้าฟัฟฟี่ผู้น่าสงสาร ถูกบดขยี้จนร่างเละแล้วแน่ๆเลย ฟิว ไม่หรอก ฟัฟฟี่ยังไม่เป็นไร ขอบคุณนะแบรี่ เจ้าฟัฟฟี่บอก เธอช่วยชีวิตฉันไว้ ฉันขอโทษนะ ที่ฉันน่ะทำตัวไม่ดีใส่เธอ เรามาเล่นด้วยกันได้ไหม แต่ว่าแบรี่อ่ะก็มีไอเดียดีๆนะคะ เรามาจัดงานปาร์ตี้กันเถอะ นะแล้วก็แบรี่นะคะ ก็เล่นเปียโนค่ะ ส่วนฟัฟฟี่เนี่ยก็เป่าทรัมเป็ตนะคะ ออกมาเป็นฟองที่สวยงามมากเลย แล้วทุกคนนะคะก็มีเวลาดีๆร่วมกันค่ะ จบแล้วนะคะ โอเคค่ะ ก็เป็นหนังสือดีๆนะคะ ที่อยากแนะนำคุณพ่อคุณแม่ในวันนี้ค่ะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ และไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ